มาคุยกันเรื่องของค่าเงินบาทกันบ้าง อย่างที่นำเรียนคุณผู้ชมไปเนี่ยถ้านับเฉพาะไตรมาสที่ 3 เราแข็งค่าขึ้นมาอย่างรวดเร็วมากนะครับ ในฝั่งของตลาดหุ้นบางคนอาจจะชอบเงินแข็งเพราะว่าจะทำให้ฟันฟลอไหลเข้ามา แต่ในแง่ของการประกอบธุรกิจหรือว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนอาจจะมีบางกลุ่มที่ได้รับผลกระทบไปอยู่ด้วยเช่นกัน แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับมุมมองที่มีต่อเรื่องของเศรษฐกิจและการลงทุนจากภาวะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปคุยกันกับคุณพงษ์พัฒน์สิริพิพัฒน์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์ของบล. DBS Vickers ประเทศไทยนะครับวันนี้อยู่ในสายคุยกันกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนครับ
ค่ะ คุณพงษ์พัฒน์คะสำหรับปัจจัยสนับสนุนที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าอย่างรวดเร็วในช่วงเวลานี้เรามองมีปัจจัยไหนบ้างคะ
คือต้องบอกว่า ช่วงที่ผ่านคือประเด็นในเรื่องของตัวส่วนต่างดอกเบี้ยระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยจริงๆเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้ตัวค่าเงินบาทแข็งค่านะครับเพราะว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดรอบนี้เนี่ยมันเป็นต้นเทรนคือเป็นการลดดอกเบี้ยครั้งแรกแล้วก็จะลดดอกเบี้ยอีกประมาณ
ครับ
1-2 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยทำให้ ตลาดเนี่ยมี action แรงแล้วก็เร็วถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยถ้าดูจาก peak เนี่ยจริงๆบาทแข็งค่ามาประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตั้งแต่บริเวณ37เนี่ย
อืม
แต่ประเด็นหลักเนี่ย ที่ส่งผลทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ย มันก็จะมีอยู่ 2-3 ปัจจัยคือปัจจัยแรกเนี่ยคือรอบนี้เนี่ยมันแอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆเพราะตอนแรกเนี่ยตลาดเนี่ยคาดว่าจะลดดอกเบี้ยแค่25 bip ออกมาจริงๆเนี่ย ก่อน1สัปดาห์เนี่ยตัว บิลดัตลีย์นะครับตัวอดีตประธานเฟดนิวยอร์กเนี่ยเขาออกมาส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเขาจะลด50 bip ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดเขายังมองว่าลดแค่25พอออกมาเซอร์ไพรส์เนี่ยลด50 bip จริงๆเนี่ยมันก็เลยทำให้ action ของตัวส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันแคบลงแรงแล้วก็เร็วกว่าที่ตลาดคาดไว้
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้บาทเนี่ยกลับมาแข็งค่าค่อนข้างเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยแรกปัจจัยที่2ก็คือทองคำเนี่ย all time high พอทองคำ all time high เนี่ยมันก็ทำให้
อืม
ร้านค้าทองคำเราเนี่ย มีคนมาคืนทองมาขายทองเนี่ยเขาก็ต้องไปขายนะครับแล้วก็มาซื้อบาทมันก็จะทำให้บาทแข็งค่านะครับส่วนปัจจัยที่3ที่ทำให้บาทแข็งค่าในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากความขัดแย้งระหว่างธนาคารประเทศไทยกับคลังนะครับเพราะว่าถ้าดูให้ดีๆเนี่ยสัญญาณของแบงก์ชาติเนี่ยก็
ครับ
ไม่ค่อยได้ยอมลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เก็งกำไรเรื่องค่าเงินเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยแบงก์ชาติไม่ลดส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต้องแคบลงเร็ว
ครับ
อันนี้มันก็จะเป็น3ปัจจัยหลักนะครับที่ทำให้ตัวบาทเนี่ยแข็งค่าในช่วงนี้ครับผม
หลายอย่างมันก็เป็นปัจจัยระดับโลกอย่างเรื่องของเฟดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเอาค่าเงินบาทเทียบกับสกุลเงินในภูมิภาคเนี่ยเราแข็งค่าเร็วกว่าเขามากน้อยแค่ไหนครับมีภาพมีความชัดเจนให้ดูไหมฮะ
ครับก็จริงๆถ้าดูตามรายงานแบงก์ชาติเลยเนี่ยถ้าดูเนี่ยก็จะพบว่า year to date เนี่ยแข็งมาประมาณ 3% กว่าๆนะครับแต่ถ้าเราดูจาก
ครับ
ตั้งแต่ช่วงพีคเนี่ยคือช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนเนี่ย จริงๆจาก 37 ลงมาถึง 32.5 เนี่ยจริงๆเราแข็งค่าไปประมาณ 11% แล้วนะครับผม
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่านับตรงไหนครับ
อืม
ค่ะ เรามองปัจจัยพิเศษที่ทางด้านของแบงก์ชาติก็ให้ความสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายทองคำต่อค่าเงินบาทยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่รายงานไปนะครับว่าตัวประเด็นเรื่องทองคำจริงๆ impact เยอะนะครับเพราะว่าคนไทยชอบออมในรูปของตัวทองคำนะครับเพราะว่ามันดีกว่าดอกเบี้ยที่ต่ำในตอนนี้นะครับพอทองคำโลกเนี่ย all time high นะครับตัวร้านค้าทองคำเนี่ย
ครับ
ก็ต้องพยายามรักษาสภาพคล่องโดยการที่ ขายตามออเดอร์ที่คนไทยไปขายเนี่ยก็ขายเข้าในตัวตลาดโลกนะครับพอขายได้เงินดอลลาร์มาก็จำเป็นที่จะต้องแลกมาเป็นบาทก็ส่งผลทำให้เกิด demand ในบาททำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นครับ
ครับ หลายคนคนไทยตอนนี้ก็มี position การลงทุนในต่างประเทศและอาจจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของค่าเงินอยู่บ้างนะครับเรามีคำแนะนำยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆโดยปกติเนี่ยถ้าเราลงทุนขึ้นอยู่กับว่าเรา ลงทุนแบบไหนเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยแต่โดยปกติเนี่ยมันควรจะ hedging ไว้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของ FX ก็ อย่างตัวอย่างที่เห็นเนี่ยถ้าสมมติเราเข้าไปผิดจังหวะเข้าตอนบาท 37 38 เนี่ย เราอาจจะได้ดอกเบี้ยของตัวเฟดเนี่ยที่ 4-5% นะครับแต่ ขาดทุน FX ไป 10% อันนี้ก็จะผลออกมาเป็นลบนะครับ
อืม
ถ้าลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็ต้อง มีการ hedging ในตัว ค่าเงินบาทไว้ซึ่งทาง DBS เราเนี่ยก็มี แผนกที่ทำเกี่ยวกับ derivative ตัวค่าเงินบาทไว้ครับผม
โอเคถ้าใครสนใจยังไงลองปรึกษาทาง DBS ดูนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ